แม่ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะวันนี้ก็อยู่ Black game eclipse TV วันนี้ก็จะมา อยู่ในกันในช่วง เล่นเซิร์ฟคนอื่น แบบรัวๆป๊าบ กูบอกตรง ให้มึงเป็นตัวล่อแล้วกูก็ตบแม่งเลย อาจจะแม่งโคตรแหลกเลยเพื่อน แล้วมึงจะไล่กูหาพี่โอ้ my gosh โอ้โหขนาดเป็นต้นคลิปนะเนี่ยโอ้โห นี่ ตบหัวหลุดเลย ผมจะถ่ายคลิปไม่เกิน2 นาทีนะ High school SD SD ทุย ตำรวจจีบ ได้ ตำรวจจีบไม่ได้เว้ย ไปเล่นกันดีกว่า กูไม่มีอะไรเล่นอ่ะ กูเล่นเกมไหนมันก็ไล่กูตลอด มา กูไม่สนแล้ว เพราะถ้าทำคลิปไม่เกิน5 นาทีมันจะ ตัดต่อเร็วหน่อยนะฮะ ตัดต่อโคตรเร็ว4 นาทีไอ้เวน แล้วผมก็จะลงคลิปตอน ไหนดีเนี่ย โอ้ยนี่ก็แม่งก็ไม่ขึ้นสักทีโอ้ยตบหัวหลุดเลย เห็นแล้วข้าเห็นแล้ว ข้าเห็นแล้ว ข้าเห็นแล้วข้าเห็นแล้วอ้าว สักงั้น ข้าเห็นแล้ว ไม่เกิน ผู้หญิงเหรอเด้าทีทุย ก็จะขอตัดต่อเลยนะกันนะ อันนี้ ไม่ไหวจริงๆนะ <coughs> แมปแม่งก็ไม่โหลด ตัดคลิปเลยนี่ <coughs> โอเคนะก็ได้แล้วนะ แถมยังใส่ชุดเกราะเพชรอีกต่างหาก เออไม่เกี่ยวเอ้ยไม่ใช่ชุดเกราะเหล็ก ชุดเกราะเพชรที่กูใส่ไม่เนี่ยไม่มีใครให้เพชรกูเลย เนี่ยคนอื่นนี่ก็เอาเพชรกันจังเลย ไม่เป็นไรครับผมชอบเหล็กนะฮะ <coughs> สีมึงเงินดีอ่ะ ดีกว่าทองแล้วกัน ผมชอบเหล็ก ชอบเหล็กมากกว่าไอ้ อะไรนะ ชอบเหล็กมากกว่า อะไรวะ อ๋อ ชอบเหล็กมากกว่าเพชรนะ <coughs> จำได้แล้ว นี่ไงตีของอะไรเข้าไปแล้วแม่งก็หาย นี่แหละกูไม่ชอบ เล่นเซิร์ฟคนอื่นเนี่ย ช่วงเนี้ยเป็นปัญหาที่สุดเลยนะฮะ Oh my gosh โอ้ยทำ ลงไปก็ไม่เจ็บ กูไปเลย มันก็จะติดหัวพ่อนี่ ชวบชวบแม่ปิด อ้าวไอเวรเอ้ย อุ้ยเชี่ย อ๋อ แม่งโคตรแหลก แล้วไม้ที่กูตัดไปอยู่ไหนเว้ย What the fuck? Oh, what the fucking this? ไม่เป็นไรครับยังมีอีกเซิร์ฟหนึ่งเนี่ย โอ้ my gosh ก็อาจจะมียาวหน่อยนะก็ part ต่อไปน่าจะเป็น part แบบ Survival เอาชีวิตรอดในโลก Minecraft นะก็ จบแค่นี้แล้วกันนะก็ใครชอบกดติดตามกด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับเจาะอยากจะมีแฟนเพจบ้าง